สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกันกับทุกท่านทุกวันทุกวันนะครับช่วงบ่ายๆอย่างนี้นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันที่ 27 มิถุนายนพุทธศักราช 2564 อ่ะล้อมวงเข้ามาวันนี้ขึ้นหัวเรื่องไว้ว่าอย่างนี้ ธรรมนัสประกาศตามรอยพรรคคอมมิวนิสต์จีน เอ๊ะทำไมผมมาขึ้นหัวเรื่องอย่างนี้ ทำไมจะต้องไปตามรอยพรรคคอมมิวนิสต์จีน เพราะว่า เศรษฐกิจเขาดีก็จะไปตามรอยเศรษฐกิจเขายังไงล่ะ เดินตามโมเดลกวางสีครับ พี่น้องพี่ประชาชนทั้งหลาย ฟังเลขาธิการพรรคใหญ่ซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล ก็ต้องเตือนให้ระวังหน่อยว่าเขาจะพาเราไปทางไหน จะพาเราไปเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จแบบคอมมิวนิสต์หรือเปล่าหรือเป็นเผด็จการแบบระบอบประยุทธ์ที่กำลัง มีพี่น้องประชาชนช่วยกันลื้อยังไงล่ะครับ วันนี้ต้องพูดอันนี้ต้องพูดอันนี้ก่อน นะแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวมาเรื่องไอ้โรคกระจอกซึ่งสร้างความทุกข์ระทมให้กับพี่น้องมากมายก่ายกองเวลานี้จนหลายคนแทบจะทนไม่ไหวแล้วออกมาไล่ออกมาไล่ประยุทธ์บอกออกไปเถอะออกไปเถอะคุณอยู่มีแต่บ้านเมืองตกต่ำลงนี่พูดจริงๆ พูดจริงๆเวลานี้พี่น้องจิตตก พี่น้องทุกข์ยากพี่น้องร่ำไห้ ร่ำไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหลแล้วเสียพี่เสียน้องเสียปู่เสียย่าเสียอาเฮียเสียอาแปะเสียอาเจ๊กเสียอากงเสียอามะเพราะโรคโควิดไม่มีเตียงจะนอนไม่มีเตียงจะนอนนะหมอต้องจับฉลากคนป่วยเข้าขั้นโคม่า10 คนหมอบอกว่าช่วยได้3 คนเพราะว่าเตียงใน ICU มี3ก็ต้องมานั่งจับฉลากชักไม้สั้นไม้ยาวกันเว้ยจะเอาใครเว้ยจะเอาใครเข้าไป ICU จะทิ้งใครไว้ข้างนอกทิ้งคนไว้ข้างนอกก็ตายแน่ๆครับ วันนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้คนแห่กลับบ้านไม่ว่าจะเป็นเหนือทางอีสานอีสานเยอะที่สุด ขณะที่ผมกำลังพูดอยู่นี่แน่นไปหมดตั้งแต่สีคิ้วถนนมิตรภาพ ลำเลียงเข้าของกลับไปบ้าน แล้วไอ้คนที่กลับไปบ้านเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บติดไปไหมแน่นอนต้องมีครับ ต้องมี ต้องมีผมพูดย้ำอย่างนี้ ก็คือว่าตามแคมป์คนงานในกรุงเทพนั้นไม่ใช่มี2แคมป์3แคมป์เป็นพันแคมป์ เป็นพันแคมป์เป็นแคมป์ของเจ้าสัวทั้งนั้นรถไฟความเร็วสูงนู่นนี่นั่นสร้างตึกสร้างคอนโดอะไรต่างๆก็มีแคมป์คนงานเมื่อมีแคมป์คนงานมันก็ติดจากแคมป์นี้ไปแคมป์นู้นแคมป์นู้นไปแคมป์นี้ บานทันโลกคนถึงเปรียบเลยว่าเวลานี้ก็เรากำลังจะแซงหน้าอินเดียแล้ว อินเดียตายเป็นเบือ ไม่รู้จะเผาศพที่ไหนเหมือนกับเมืองไทยเนี่ยลองไปหาที่เผาศพเลยครับ ไม่ค่อยมีวัดไหนจะรับเผาศพจากโรคโควิดแล้วมีบางวัดเท่านั้นยังมีจิตใจเมตตากรุณากับคนไทยอยู่ แต่หลายวัดไม่เอาด้วยเพราะมันเป็นพุทธพาณิชย์มันเป็นธุรกิจคนตายพวกนี้ ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีเจ้าภาพไม่มีเงินจะไปเสียให้วัด นี่พูดกันตรงๆมันก็เลยไม่มีที่เผาก็มีบางวัดที่หลวงพ่อเขามีเมตตากรุณาเขาก็ช่วยเผาให้ หลายวัดบอกว่ามาเถอะ มาเถอะแต่หลายวัดไปแล้วไปอีกไปแล้วผ่านไป2วัด3วัดบอกไม่เอาโควิดไม่เอาวัดไม่เผาให้หลวงพ่อบอกไม่เผาให้ มันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงอะประยุทธ์ มันเกิดขึ้นเรื่องยังได้ยังไง เวลานี้มันมีติดเพิ่มติดเพิ่มตายเพิ่มติดเพิ่มตายเพิ่ม แล้วไอ้วัคซีนที่ฉีดอะมันเป็นยังไง นะสั่งมากี่โดสแล้วมันฉีดวันละเท่าไหร่มันได้กี่ล้านได้มันได้เรียกว่ามันได้ภูมิต้านทานหมู่หรือยัง มันยังไม่เกิดภูมิต้านทานหมู่ วันนี้วันที่27แล้วเหลืออีกกี่วันล่ะ เหลืออีกกี่วันวันที่1จะเปิด ภูเก็ต จะเปิดภูเก็ตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปที่เขาเรียกภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ แล้วจะมีคนอีกเท่าไหร่ จะมีคนเข้าไปเท่าไหร่จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเท่าไหร่ในภูเก็ตก็ติดโควิดเหมือนกัน ล้มเหลวไม่เป็นท่าครับ เมื่อล้มเหลวไม่เป็นท่าคุณยังจะอยู่อีกหรือ จะอยู่บริหารประเทศอีกหรือ วันนี้มีสสของพรรคภูมิใจไทยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรียกว่าออกมาอย่างด่าอย่างสาดเสียเทเสีย พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ออกมาด่าอย่างเสสาดเสียเทเสียแล้วมันมีผลกระทบไปถึงหัวหน้าพรรคเพราะหัวหน้าพรรคเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อย่างน้อยคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่คุณออกมาพูดจาว่ากล่าวรัฐบาลคุณต้องรับผิดชอบด้วยกันเฮ้ยเว้ยเพราะว่าคุณเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็น ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยหรือชาติไทยพัฒนา คุณต้องร่วมกันรับผิดชอบแม้กระทั่งพรรคเล็กหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงที่คุณไปโอบอุ้มประยุทธ์เนี่ยคุณว่าไงวันนี้คุณว่าไงคุณตอบผมหน่อยสิไอ้พรรคเล็กหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงที่ได้มา 30,000 40,000 คุณว่ายังไง นะหรืออิ่มกล้วยอยู่ตอนนี้ คุณต้องตอบประชาชนให้ได้ ตอบประชาชนให้ได้คุณมีความรู้สึกยังไงมีความภาคภูมิใจหรือไงที่คุณสนับสนุนเผด็จการให้เขามาปกครองประเทศ เขาปกครองประเทศแล้วก็มาย่ำยีหัวใจประชาชน ย่ำยีหัวใจประชาชนประกาศ ปิดกรุงเทพประกาศปิดหลายจังหวัดในภาคใต้แบบไม่เป็นปี่เป็นขลุ่ยไม่บอกประชาชนตีหนึ่งประกาศโพะเลยทางราชกิจจานุเบกษาเขาเตรียมตัวไม่ทัน ตื่นเช้าขึ้นมาไม่ได้ดูข่าวไปซื้อข้าวของมาเก็บไว้เพื่อจะค้าขาย อ้าวตายโหงแล้ว ทำไมล่ะ ก็ต้องเก็บเก้าอี้สิครับ เขาให้นั่งกินข้าวในร้านได้เว้นระยะห่างอย่างน้อยก็ 25% แต่เวลานี้ไม่มีแล้วคุณนั่งไม่ได้สักคนให้ซื้อกลับบ้าน ข้าวของที่เตรียมไว้ขายนะคุณจะไปขายให้ใคร ขายให้ใคร นะถ้าคนไม่มาซื้อคนอยู่แต่บ้านซื้อกับข้าวไปทำที่บ้านนะร้านค้าก็เจ๊งเวลานี้เหมือนกับฟ้าผ่า เหมือนกับฟ้าผ่าร้านค้าทั้งหมดในกรุงเทพมันกี่แสนล้านครับ มันกี่แสนแห่งที่ต้องสูญเสียพวกนี้ ต้องล้มละลายจากพวกนี้ต้องขาดทุนจากพวกนี้ ยิ่งเงินไม่มีทำมาหากินเช้าชามเย็นชามนะหาเช้ากินค่ำหาเช้ากินค่ำเพื่อจะขายของเอาเงินเก็บไว้เพื่อไปซื้อสินค้าเพื่อมาขายในแต่ละวัน รัฐบาลทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรนี่คือความทุกข์ของพี่น้อง ความทุกข์ที่นั่งระทมอยู่ที่นั่งร้องห่มร้องไห้สะอื้นอยู่ในหัวอกรัฐบาลเคยเห็นหัวอกประชาชนบ้างไหม ก็ผมจำเป็นต้องออกมาพูดอย่างดุเดือดวันนี้ เพราะมันทนไม่ได้กับพฤติกรรมของรัฐบาลชุดนี้ยังไงล่ะครับนี่คือผลพวงจากการปกครองในระบอบประยุทธ์หรือระบอบประชาธิปไตยไทยๆที่คุณบอก มันไปไม่รอดมันไปไม่ได้ต่างชาติเขาไม่เอาด้วย เขาไม่เอาด้วย อย่างที่บอกให้ฟังอะ ขนาดประธานาธิบดีโจไบเดนจากสหรัฐอเมริกาเขาบินเอาวัคซีนมาให้ที่ลาวมาให้ที่สปป.ลาวที่เวียงจันทร์บินแล้วก็กลับไป เขาไม่ชายตามองประเทศไทยเลย เพราะประเทศไทยเราเนี่ยหนุนเผด็จการพม่า เขาห้ามค้าอาวุธจากสหประชาชาติเขาห้ามใครส่งอาวุธให้สหประชาชาติแต่เราเนี่ยเป็นประเทศ1ใน3 1ใน3คือ1มีจีน2รัสเซีย3ประเทศไทย ไม่ออกเสียงครับ ไม่ออกเสียงแปลว่าอะไรแปลว่า ยินดี สนับสนุนให้พม่าเอาอาวุธเข้ามาเข่นฆ่าประชาชนหรือยังไงวะ แปลความได้อย่างนี้ คนโง่หรือคนฉลาดกันแน่รัฐบาลชุดนี้พี่น้องประชาชนเนี่ย พี่น้องประชาชนนี่เขาไม่ได้กินแกลบกินลำ นะเขาไม่ได้กินแกลบกินลำเหมือนกับคุณกินเพชรดีกรีหรือเปล่า ต้องพูดความจริงกันอย่างนี้ครับเพราะมันเกิดเหตุขึ้นแล้ววันนี้จะคุยกันถึงเรื่องรัฐมนตรีแป้ง กำลังจะก้าวหน้าต่อไป กำลังจะก้าวหน้าต่อไปแล้วดูเส้นทางชีวิตเขา ว่าเขาจะไปยังไง เดี๋ยวบุญรวีจะออกมา ขยำขยี้ และยำให้ฟังกัน ได้รสได้ชาติว่าเส้นทางเขาเป็นยังไงไม่ใช่อิจฉาริษยาไม่ใช่ออกมาโจมตีแต่ เอาความจริงและเหตุผล เพราะมันเกิดกับ ส่วนรวมครับ มันเกิดกับส่วนรวม ถ้าเราได้รัฐมนตรีที่ดีพี่น้องประชาชนก็ยิ้มแฉ่งพี่น้องประชาชนก็มีความสุขสบายแต่ถ้าได้รัฐมนตรีที่มีประวัติที่ด่างพร้อย เราจะเอาหน้าไปไว้ไหน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันพรุ่งนี้ครับ เขาได้สัมภาษณ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคนใหม่ เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคนใหม่คือร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า บอกว่า เราพร้อมแล้วที่จะเลือกตั้ง ในระบบ350เขต คือเขามั่นใจว่าถ้าไม่ผ่านเขาเตรียมไว้หมดแล้ว350เขต ระบบเลือกตั้ง2ใบเราก็พร้อมแต่ขอใช้เวลา 2-3 สัปดาห์เพื่อจัดการ อีก50เขตที่เพิ่มมา ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างถือว่าเบ็ดเสร็จแล้วเหนือตอนบนภาคใต้เป็นหน้าที่ของธรรมนัสคือผมเขาบอกงั้นนะต้องทำงานหนักขึ้นอีสานเหนืออีสานใต้เป็นหน้าที่ของผมและพี่วิรัต รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคและพี่เอกราชช่างเหลาสส คนดีที่มีคดีอมเงิน สหกรณ์ครูที่จังหวัดขอนแก่นยังไงล่ะครับจำได้ไหม แล้วก็ ธรรมนัสบอกว่า ต่อไปคณะรัฐมนตรีพลังประชารัฐเตรียมลงพื้นที่เป็นกลุ่มจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อสดับตรับฟังชาวบ้านแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและแก้ปัญหาพร้อมพัฒนาพื้นที่ผ่านนโยบายที่เหมาะสม ขณะเดียวกันเราได้วางทีมกำหนดนโยบายด้านต่างๆเช่นด้านความมั่นคงจะมีพลเอกประวิตร หัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมด้านการเมืองมีเลขาธิการพรรคคือร้อยเอกธรรมนัสรับผิดชอบทีมเศรษฐกิจกำลังหาตัวอยู่เร็วๆนี้จะได้ตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะให้คนไทยเนี่ยหลุดพ้นจากกับดักแห่งความยากจน <laughs> จะหลุดพ้นกับดักแห่งความยากจนเช่นโครงการพื้นฐานสวัสดิการแห่งรัฐดูแลคนด้อยโอกาสและผู้สูงอายุจัดโครงการตั้งบริษัทซะด้วย ตั้งบริษัทระดับตำบลอำเภอจังหวัดสู่ระดับภาคและประเทศรองรับผลผลิตการเกษตรเปิดให้ประชาชนในหมู่บ้าน มาถือหุ้นบริษัทระดับตำบลโอ้ยคิดไกลเว้ยเฮ้ยคิดไกลเว้ยเฮ้ยพี่ธรรมนัส แล้วก็บอกตอนนี้ธรรมนัสว่างี้นะ ธรรมนัสบอกงี้พี่แป้งว่างี้ ตอนนี้กำลังศึกษาโมเดลกวางสี กำลังศึกษาโมเดลกวางสี พูดถึงโมเดลกวางสีเนี่ยเขาว่าไงเขาบอก กวางสีเนี่ยมีประชากรใกล้เคียงกับไทย ซึ่งประกาศเป็นมณฑลพัฒนาประชากรให้หลุดพ้นจากความยากจนได้เมื่อปีที่แล้ว โดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องการช่วยเหลือคนไทย ธรรมนัสบอกว่าผมเคยร่วมประชุมกับพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐเคยร่วมประชุมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน มารอบหนึ่งแล้วกำลังสัมมนาซึ่งจะร่วมกันอีกในเดือนกรกฎาคมปีนี้ นี่คือถ้อยแถลงที่ธรรมนัสพูดไว้ กับสื่อมวลชน และสื่อผู้สื่อข่าวที่เอามาเขียนข่าวนั่นคือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันพรุ่งนี้ ผมจะเล่าให้ฟัง ทำไมเขาถึงใช้โมเดลของกวางสี เมื่อใช้โมเดลของกวางสีผมก็มาขึ้นหัวข่าวว่าธรรมนัสประกาศตามรอยคอมมิวนิสต์จีน ธรรมนัสประกาศเดินตามรอยพรรคคอมมิวนิสต์จีน หมายความว่าไอ้มณฑลกวางสีเนี่ย ถ้าท่านเคยไปจะรู้ มณฑลกวางสีเนี่ยเมืองหลวงมันชื่อหนานหนิง หนานหนิงครับเขตปกครองตนเอง เป็นเขตปกครองตนเองเมื่อปี 1958 อยู่ที่ไหน หนานหนิงหรือมณฑลกวางสีอยู่ที่ไหนอยู่ภาคใต้ของจีนครับ คนจีนเนี่ยมีทั้งหมด 1,400 ล้านคน ไอ้มณฑลกวางสีเนี่ยอยู่ติดกับประเทศเวียดนาม ประเทศสังคมนิยมเวียดนามครับอยู่ทางภาคใต้ มันมีจังหวัดที่ติดกับสังคมนิยมเวียดนามก็คือจังหวัดฮาซางกับจังหวัดเก้าบัง สองจังหวัดนี้ติดกัน มณฑลกวางสีมี14จังหวัด นี่ผมเล่าให้ท่านฟังเป็นความรู้ประดับ ตัวเองท่านจะได้เข้าใจ มณฑลกวางสีมี14จังหวัดมี109มณฑล และมี 1,396 ตำบล ถามว่าประชากรเท่าไหร่ ประชากรมี43ล้านคนที่ธรรมนัสบอกว่าใกล้เคียงกับของไทย ของไทยมี67ล้าน มณฑลกวางสีมี43ล้าน เป็นมณฑลเดียวครับ และก็มี14จังหวัดเขาเป็นมณฑลมณฑลมณฑลเพราะประเทศเขาใหญ่ยังไง คนในมณฑลกวางสีเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดกวางตุ้ง ไม่ใช่ภาษาแมนดารินหรือจีนกลาง กวางตุ้งเนี่ยเป็นภาษาเดียวสำเนียงเดียวที่พูดกันในฮ่องกง ใครที่อยู่ฮ่องกงไปกวางสีไปหนานนิงเนี่ยจะพูดกันสบายเลยเพราะพูดกวางตุ้ง และอีกภาษาหนึ่งคือพูดเวียดนามมันใกล้เวียดนามครับ ฉะนั้น ในมณฑลกวางสีเนี่ย เกษตรเอ่ย เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขา ปลูกที่เขาทำการเกษตรเกษตรกรรมมากที่สุดโดยเฉพาะข้าวเนี่ย ข้าวนี่ 70% น้ำตาล 32% มีการประมงมีการเลี้ยงสัตว์ 44% และที่น่าทึ่งต้องยอมยกให้คนจีนที่เขาเก่ง นั่นก็คือเราเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเขาปลูกพืชเนี่ย บ้านเราก็ต้องฉีดยาฆ่าแมลงอันตรายตายโหง ยาฆ่าแมลงมันเป็นสารที่อันตรายหลายประเทศเขาไม่สั่งเข้ามาเราสั่งเข้ามาคนตายคนไทยเนี่ยตายเพราะมะเร็งเยอะเพราะ อะไรเพราะยาฆ่าแมลงที่ไปฉีดนาข้าวที่ฉีดนู่นฉีดนี่แล้วคุณก็ไปกินปลาท้องนา นะไปกินหอยโข่งไปกินหอยเชอรี่หอยนู่นหอยนี่ซึ่งมันมีผลมาจากยาฆ่าแมลงทั้งนั้น ที่ฉีดนาข้าว แต่ที่มณฑลกวางสีเนี่ย คนจีนเขาเก่ง เขาเก่งครับ เขาวางแม่เหล็กไว้ วางแม่เหล็กไว้คลื่นแม่เหล็กไว้ ในหมู่บ้านเขาในตำบลเขา จะไม่มีแมลงพวกนี้เข้าไปได้เลยที่จะไปกินพืชผักผลไม้เขา เข้าไปไม่ได้หูแตกตายหมดอะแมลงในหูแตกตายหมดเขาวางแม่เหล็กไว้ครับ นะคลื่นแม่เหล็กครับมันทำให้ สัตว์ที่เป็นแมลงพวกนี้ที่มากินพืชผักตายหมดนี่คือความเก่งของเขาที่ผมเล่าแถมให้ฟังกัน ฉะนั้นของเขาเนี่ยปลูกข้าวปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังเยอะมณฑลกวางสี อุตสาหกรรมหลักเขาอะไรครับข้าวโพดมันสำปะหลัง นะอุตสาหกรรมหลักทางด้านอุตสาหกรรมก็คืออุตสาหกรรมไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้า แล้วเขาก็ทำในที่อุตสาหกรรมเขาทำรถยนต์ขาย นะเขาขายในประเทศจีนก็เหลือแล้วมัน 1,400 ล้านคน เครื่องจักรก็มีนะแล้วก็มีโรงงานผลิตอลูมิเนียม แล้วก็เอาสินค้าเกษตรเนี่ยมาแปรรูปครับ นี่คือมณฑลกวางสีที่ธรรมนัสพูดถึงจะเอาไทยเป็นมณฑลกวางสีผมบอกฝันไปเถอะ ฝันไปเถอะมันไม่มีโอกาส ขนาดเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 ปี 2562 พรรคพลังประชารัฐออกมาแหกตาประชาชนขออภัยไม่ได้แหกตาแหกเนตรประชาชนแล้วก็มาโฆษณานโยบายแล้ววันนี้เป็นยังไง ผมจำเป็นต้องย้อนไปดูนโยบายของพลังประชารัฐ แล้วมันจะเป็นคำตอบว่าสิ่งที่ธรรมนัสพูดไว้กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันพรุ่งนี้ มันจะทำได้ไหม ไม่ใช่คุณคุยโมโอ้อวดคุยโอ้โหผมจะทำอย่างนี้แบบกวางสีจะเป็นแบบมณฑลกวางสีจะเดินตามรอยของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเอาส่วนดีของเขามาเป็น ของไทยซึ่งเป็นเผด็จการเหมือนกันเราเป็นเผด็จการแบบเวียดนามเหมือนกันงั้นเราไปกันได้กับจีนกับรัสเซียเฮ้ยเว้ยเราไปกันได้ประชาธิปไตยไม่ต้อง เอาแบบระบอบประยุทธ์ถ้าประชาธิปไตยเราเป็นของเราเองแบบไทยๆแบบประยุทธ์บอกเราเป็นแบบไทยๆพูดให้ประชาชนเคลิ้มครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นผลเสีย มันเป็นผลเสียโรงงานมันหนีหมดคนไม่มีงานทำมันเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ได้มันเป็นตัวอย่างที่เห็น มันเห็นกันกระตาว่าคนตกงานเท่าไหร่ นะแล้วไอ้โรคภัยไข้เจ็บมาเท่าไหร่แห่กลับบ้านไปเท่าไหร่ตอนนี้ตายกันเท่าไหร่ป่วยกันเท่าไหร่ แล้วไปดูสิครับ ไปดูนโยบายของพรรคพลังประชารัฐคุยไว้ ค่าแรงจะต้อง420ไปโฆษณาปิดป้ายเต็มไปหมดเมื่อเลือกตั้ง24มีนาปี62จะต้อง วันละ420นะ แล้วพี่น้องที่ทำนาอยู่อ่ะ ใครที่ฟังผมวันนี้ ชื่นใจไหมตอนที่เลือกพลังประชารัฐชื่นใจ เพราะเขาบอกว่าเขาประกันราคาข้าว 18,000 แล้วมันถึง 18,000 ไหมวันนี้มันใครได้ 18,000 บ้าง ข้าวที่พี่น้องชาวนาทำกันทั้งประเทศเนี่ย นะ แล้ว ลูกๆหลานๆเราที่ตกงานนะ เขาบอกหางานให้ทำหมด จบอาชีวะ เงินเดือนขั้นต่ำ 18,000 บาท ถ้าจบปริญญาตรี 20,000 บาท นี่คือเขาเขียนไว้เป็นสัจจะ เป็นสัจจะครับ แล้วก็เป็นอะไรเป็นสัญญาประชาคมเอางี้ก็แล้วกัน ที่ยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าพลังประชารัฐมาเป็นรัฐบาลมาเป็นแกนนำจะทำสิ่งพวกนี้ แล้วทำหรือเปล่า นโยบายมารดาประชารัฐจำได้ไหม ใครตั้งครรภ์ใครมีท้องรับไปเลย 3,000 ต่อเดือน 3,000 บาทต่อเดือนค่าคลอดบุตรเอาไปเลย 10,000 บาทต่อเดือนค่าดูแลเด็ก 2,000 บาทต่อเดือนแล้วเลี้ยงเด็กตั้งแต่ 2,000 บาทต่อเดือนเนี่ยคลอดแวแวแวเลี้ยงไปนู่นนะ6 ขวบ ให้6 ขวบแล้ววันนี้ได้ไหม ผมถามอีหนูไอ้หนูทั้งหลายได้เงินจากรัฐบาลไหมเดือนละ 2,000 2,000 6 เดือนได้เท่าไหร่ ผู้สูงอายุทั้งหลายฟังบุญรวีอยู่วันนี้ เขาจะให้เดือนละ1,000ใครที่อายุ60ได้600 70ได้700 80ได้800 90ได้900บอกไม่ต้องเอาไป1,000เลยนี่คือพลังประชารัฐโฆษณาไว้ตอนหาเสียงไว้เฮ้ยนี่เขาพูดอย่างนี้จริงๆผมนี่จดตัวเลขมาแล้วก็มีหลักฐานเอามาไม่ใช่มาโกหกตอแหลมาออกรายการบุญรวีตีข่าวและโกหกตอแหลไปใส่คล้ายใส่สีตีไข่ไม่ใช่เอาเรื่องจริงมานั่งพูดกัน เบี้ยสูงอายุ 1,000 ต่อเดือน 1,000 ต่อเดือนมีอายุครบ60ปีบริบูรณ์รับไปเลย คนอายุ70ก็ 1,000 เหมือนกันอายุ80ก็ 1,000 เหมือนกันนี่คือเบี้ยยังชีพที่เขาประกาศเป็นสัญญาประชาคมไว้ แม่ค้าออนไลน์เฮ้ยไม่เอาภาษียกเว้นภาษี และ บุคคลธรรมดาที่เสียภาษีอยู่ลดไปเลย 10% นี่คือหาเสียงไว้อย่างนี้ หนี้กองทุนหมู่บ้านเนี่ย เป็นหนี้กันทุกหมู่บ้าน เขาบอกพักหนี้4 ปี แล้วพักไหม พักไหมชักดาบไปเลยใช่ไหม มันไม่มีให้นี่เอาไงอ่ะ แล้วยังมีกองทุนสุดท้ายเขาใช้ชื่อพรรคเขาเนี่ยเอาเปรียบพรรคการเมืองอื่น ตั้งชื่อพรรคพลังประชารัฐแล้วก็มีกองทุนพลังประชารัฐ เขาประกาศตอนหาเสียงว่าจะให้หมู่บ้านละ2 ล้านบาท แล้วถามหน่อยสิผู้ใหญ่บ้านทั้งหลาย ฟังไอ้บุญรวีอยู่วันนี้ถามหน่อยคุณได้ไหม2 ล้านบาทต่อหมู่บ้าน กองทุนพลังประชารัฐ นี่คือเรื่องในอดีต แล้วเรื่องในอนาคตที่ธรรมนัสประกาศไว้ จะเดินตามมณฑลกวางสีประชุมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนมาแล้ว นะมณฑลกวางสีมันเจริญมาเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็จะเอาตามอย่างเดินตามรอยพรรคคอมมิวนิสต์จีนและก็ตามโมเดลของกวางสีที่ประกาศถามผมผมบอกกูไม่เชื่อมึงผมไม่เชื่อคุณ นะไอไม่เชื่ออยู่ เพราะ อดีตมันเป็นสิ่งที่บอกเหตุปัจจุบันอดีตคุณยังทำไม่ได้เลยแล้วปัจจุบันคุณจะทำได้ไหม ทำไม่ได้แล้วคุณคุยทำไมเพื่อจะหาคะแนนเสียง นะจะหาคะแนนเสียงหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า ไม่หลอกใช่ไหมไม่หลอกก็ไม่หลอกให้พี่น้องประชาชนคิดเอาเองผมไม่ได้มาขัดขวางไม่ได้มาขัดขวางแต่เอามาเล่าให้ฟังถ้าธรรมนัสทำได้ผมก็ชื่นชมยินดีผมไม่จำเป็นต้องมาเล่นการเมืองไม่ต้องมาตั้งพรรคไม่ต้องมาแข่งกับคุณคุณทำได้ผมก็ยินดียกประเทศนี้ให้คุณไปเลย แต่มันทำได้ไหมตั้งแต่วันที่24ที่คุณเป็นรัฐบาล24มีนาที่เลือกตั้งมาแล้วคุณจัดรัฐบาลไม่ได้ก็ต้องเอาซีกประชาธิปไตยไปเอาไป 2-3 พรรค เอาภูมิใจไทยไปเอาประชาธิปัตย์ไปเอาชาติไทยพัฒนาไป นะเอาไปร่วม นะเอาไปร่วมขณะวุฒิสมาชิก250มาร่วมผสมกับพลังประชารัฐยังไม่สามารถที่จะเป็นเสียงข้างมากได้ เอาพรรค ภูมิใจไทยไปชาติพัฒนาไปเอาประชาธิปัตย์ไปคุณก็ยังปริ่มน้ำ เสียงปริ่มน้ำ ก็ใช้สูตรพิสดารอย่างที่ว่า นะใช้สูตรพิสดารอย่างที่ว่าเอาคนคะแนน 30,000 40,000 มาเป็นสสทั้งที่กฎหมายรัฐธรรมนูญมันกำหนดไว้แล้วโดยใช้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหารด้วย500เสียงซึ่งเป็นเสียงจาก การเลือกตั้งของประชาชน หารด้วย500ก็จะเป็น 71,000 7-8 หมื่นครับประมาณนั้น นะจำไม่ผิดคือ 71,000 ที่จะได้สสบัญชีรายชื่อ1คน พรรคอนาคตใหม่เนี่ยเอาไปหารแล้วเขาได้บัญชีรายชื่อถึง57คน โยนทิ้งน้ำไป7คนครับ โยนทิ้งน้ำไป7คนตัดมา50เป๊ะเลย ถามว่าทำไมเขาบอกกลัวประยุทธ์ไม่ได้สืบทอดอำนาจ ไม่ได้สืบทอดอำนาจมรดก เผด็จการ ก็สืบทอดมาแล้วไง สืบทอดมา2ปีไง หลังจากอยู่มา5ปีแล้วสืบทอดมา2ปีจนเกิดวันนี้ขึ้นที่ประชาชนร้องห่มร้องไห้กันทั้งประเทศไหนจะโรคภัยไข้เจ็บจากไอ้โรคกระจอกที่คุณบอก ไหนจะเดือดร้อนเรื่องไม่มีจะกินหนี้สินเต็มบ้านเต็มเมือง ไม่มีจะกินต่างหากงานไม่มีทำพ่อตกงานแม่ตกงานน้าตกงานอาตกงานลูกหลานตกงาน ไหนคุณบอกจบอาชีวะจะได้ 18,000 ไหนจบปริญญาตรีจะได้ 20,000 3 ปีมาแล้วจบปีละ 500,000 500,000 500,000 3 ปีในล้านกว่าคน ได้งานทำกี่คนครับ นี่คือคำถามที่ผมตะโกนถามในบ่ายวันนี้ ในบ่ายวันนี้ตะโกนถามแล้วติดตามกันต่อไปไอ้โรคกระจอกจะเป็นยังไงซึ่งพวกเราเป็นห่วงมากมันตายทุกวันตายทุกวันแล้วตายมากด้วย นะป่วยกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และก็ถูกทอดทิ้ง นี่คือระบบสาธารณสุขไทยครับ ระบบสาธารณสุขไทย คิดใหม่ทำใหม่จะเอาไงก็เอาฉะนั้นใครที่ฟังรายการวันนี้พรุ่งนี้ติดตามรายการผม ติดตามรายการผมได้เจาะข่าวมาเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีจะเปลี่ยนยังไงจะปรับยังไงจะเอาใครมาจะถีบใครทิ้งพรุ่งนี้อย่าพลาดรายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้าและกระซิบอีกอันหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวท่านสร้างภูมิต้านทานส่วนบุคคล สร้างภูมิต้านทานให้ครอบครัวให้พ่อให้แม่ให้น้าให้อาให้ลูกโดยรับประทานเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเป็นชื่อสามัญไม่ได้โฆษณาให้ยี่ห้อไหน แต่อยากจะให้ความรู้ทางวิชาการหมายเลขโทรศัพท์ที่ใต้จอผมครับ ที่ใต้จอผมถามได้ไม่หวงวิชาเพราะเราเอามาเผยแพร่ให้ท่านได้รู้ได้ผ่านการทดลองทดสอบเป็น10 ปีแล้วมหาลัยฮาร์วาร์ดและมหาลัยหลายแห่งมีผลรายงานถึง 3,000 รายงาน นี่คือความจริงศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินเอามาเขียนหนังสือ เบต้ากลูแคนเขียนเล่มใหญ่ๆผมก็ซื้อมาศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่ายแล้วบอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกดียังไงท่านโทรศัพท์เข้ามาเขาจะมีเจ้าหน้าที่อธิบายให้ฟัง ขอขอบพระคุณครับที่ติดตามชมรายการ ข่าวทะลุไมค์ตอนเช้าและบุญรวีตีข่าวตอนบ่าย ช่วยกด ติดตามกดสมัครกด Subscribe และก็กดกระดิ่งและก็ช่วยกันดูโฆษณาให้รายการนี้เป็นปากเสียงกับพี่น้องประชาชนให้รายการนี้ยืนอยู่ได้ เพื่อ เป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชน ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ